ตอนนี้เขาคนนั้นคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูพลังงานกันนะคะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline นะคะ ไม่ต้องซีเรียสอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้เขาคนนั้นคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีนะเป็นคนที่ดีที่สุดเลยแหละนะ ไม่ใช่แค่ดีเฉยๆนะ ดีที่สุดนะคะ เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสอะไรจากคุณหรือเปล่าอ่ะ บางท่านเหมือนว่าตอนนี้อาจจะแบบโกรธงอนทะเลาะหรือว่าไม่คุยอะไรกันน่ะดูเหมือนแบบ ตึงๆนิ่งๆนะ บางท่านก็เหมือนกับว่าอาจจะไม่คุยกันมาสักพักหนึ่งแหละ แต่บางท่านอาจจะไม่คุยกันมานานแล้ว บางท่านคือตัดจบไปแล้วอะ เนี่ย บางท่านทะเลาะกัน ใช่ไหม ทะเลาะกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ ทัศนคติไม่ตรงกันอ่ะตัวคุณอาจจะน้อยใจหรือคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนเขาทำกับคุณ เหมือนคุณไม่มีค่า คุณก็เลยไม่อยู่ตรงนั้นแล้วอะนะคะ ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมอะเนาะ นะอ่ะเหมือนคุณอาจจะแบบเป็นฝ่ายที่แบบเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น ด้วยความแบบเสียใจ นะคะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมานะ ตัวคุณนะอาจจะแบบ ดูแลทุ่มเทพยายามทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะ กับความสัมพันธ์นี้เนาะแต่เหมือนว่าตัวเขาที่ผ่านมานะเขาไม่เห็นคุณงามความดีไม่เห็นคุณค่าอะไรของคุณเลยนะคะ แล้วก็ชอบชวนทะเลาะนะชอบชวนหาเรื่องอะนะคะ บางท่านก็คืออาจจะแบบเป็นครอบครัวกันแล้วด้วย บางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้ว บางท่านอาจจะเป็น คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว บางท่านอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ก็คือ ที่เห็นเนี่ยคือไม่คุยกันโกรธกันแน่นอน มีประเด็นกันแน่นอน ที่ผ่านมาตัวคุณทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วนะ เต็มที่แล้วอะนะคะ ให้กับเขาอะนะ ทุ่มเททุกอย่าง ดูแลเอาใจใส่นะคะ เป็นห่วงเป็นใยตลอดอะเนาะเนี่ย ให้อะไรเขาไปแบบเยอะแยะมากมายนะ สิ่งที่ตัวคุณทำให้เขาอะแต่เขาให้อะไรคุณกลับมาไหมไม่มีเนาะ เหมือนว่า อยู่ไปก็ เท่านั้นน่ะนะคะ ไม่รู้จะอยู่ทำไม นะ ออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วดีกว่า เหมือนตอนนี้ตัวคุณ กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็กลับมารู้คุณค่าในตัวเองแล้วอะนะคะ ถ้าตรงไหนที่คุณอยู่แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่สบายใจ มันไม่โอเค มันดูแล้วแบบอยู่แล้วอึดอัดขัดแย้งอะเนาะ คุณก็ไม่อยู่นะคะ แต่ถ้าตรงไหนที่อยู่แล้วมันสบายใจมีความสุขเป็น safe zone ให้คุณได้อะคุณจะอยู่ตรงนั้นนะ แต่ตอนนี้พลังงานของเขาคนนั้นนะเหมือนเขาแบบ เหมือนเขารู้สึกแบบว่า อึดอัด คืออึดอัดกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ในทุกวันนี้แหละนะคะ ไม่โอเคเลยฝั่งเขาอะเขาดูไม่โอเค เหมือนว่าจริงๆแล้วอะเขาอะอยากจะแบบไปต่อกับคุณเนาะ แต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีพูดจาไม่ดีทำตัวไม่ดีกับคุณ นะคะ มันก็เลยทำให้แบบ นะขุ่นเคืองกันไป แล้วก็ก่อนหน้านี้ตัวเขาคนนี้อาจจะมีการแบบมาขอโอกาสคุณแล้ว แต่เหมือนคุณเฉยๆอ่ะเหมือนคุณแบบอาจจะแบบ เฉยๆแล้วอยู่ได้แล้วอะนะคะ เขาก็เลยเฟลกลับไปนะ การขอโอกาสของเขามันไม่เป็นผลนะเนาะแต่เหมือนเขาก็ยัง แบบ ยังแบบไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะ คือก็ยังเหมือนแบบยังอยากจะมีความพยายามอะที่จะกลับมาตื้อคุณใหม่อะนะคะ นะรอบที่แล้วอาจจะแบบไม่สำเร็จ กลับไปนั่งพักก่อน <laughs> เหมือนไปพักก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะโผล่มาใหม่นะคะ แต่ตัวเขาก็กำลังคิดอยู่แหละนะว่าเนี่ยตอนนี้ตัวคุณแบบว่า คุณดูแบบตอนนี้ เข้าถึงยากนะ แล้วคุณก็เด็ดขาดด้วยนะคะ คุณเป็นคนเด็ดขาด แล้วคุณเป็นคนชัดเจน คุณเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาน่ะ อือฮึเขาก็อาจจะกลัวคุณ กลัวความชัดเจนของคุณเนี่ยแหละเนาะ นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าถอยไปตั้งหลักก่อน แต่เดี๋ยวก็คงจะโผล่มาใหม่อีกแหละนะคะ ยังไม่ไปไหนหรอกนะคะ คนคนนี้นะ เหมือนว่าจริงๆแล้วเขาอะหาใครที่ดีเหมือนคุณก็ไม่ได้ด้วยนะคะ เนี่ยคุณอะเป็น The Empress ของเขาจริงๆนะ จะหาใครดีกว่าคุณ ดีเหมือนคุณก็หาไม่ได้แล้วแหละนะคะอะไปไหนไม่ได้หรอกนะคะ คนคนนี้เดี๋ยวเขาก็โผล่กลับมาใหม่นะ โอเคอะพลังงานในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline ไม่ต้องซีเรียสนะคะ